พี่น้อง รักเราจะเดินเที่ยวตา ให้อยู่กลุ่มผู้หญิงนี่ <laughs> มาอยู่กลุ่มผู้ชายอ่ะ โอ้ไปจำปากกา นักเรียนเรายืนตรงเน่า นี่เนาะ
เราต้องฝึกไว้เต้นแล้วก็ทำท่าทางนะ
กัน เราต้องทำท่าโยก ไอ้น้อ ได้ร้อน เราที่คอ คุณแม่ หนอ จากตัวเดินเราที่จอ
รู้แล้วละก็ มัวหลังหอ แทนบุญคุณ ใครเคยขี่คอคุณพ่อบ้าง ต้องเคย
โลกประจำได้
แม้เอามาทามาแทงกระดอ
โยกด้วยโยกด้วย
น้ำหมดมหาสมุทรแทน
เด็กเขาจะ
โยกด้วยค่ะนักเรียน
พระคุณไม่พอ ใจ รักเรา
เต้า
โยกหน่อยลูกโยกหน่อย
โยกด้วยโยกด้วยอ่างอ่างโยกด้วยลูกโยกด้วย
ก็โยกกันได้มา ก็ยืนโยก อ๋อพี่นางพี่นางน่าจะอยู่ข้างหน้านี่
เฮ้ยอ้วน ไปนั้น จอ
รู้แล้ว
โ
ก็
คอปเตอร์เป็น
มัว
คอปเตอร์อยู่เป็นพิธีกรข้างบนสองคนก็ตาดำ
โอ้ไม่เป็นไร
เอ้ยเอาชื่อเปลี่ยนชื่อตาโต
ตาโต ไอ้สิงสิงอะไรสิงโต
เออเออ
ไอ้สิงโต
เรียกเรียกเรียก
เขามีกี่เพลงอะ
ไม่รู้ป่ะ ไม่รู้ป่ะพี่
ให้เลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวี เลือดในอกนั้น กลั่นจนล้นปี น้ำนมแม่นี้มีค่า
มานี่มานี่สองคนนั้นมานี่ลูก
นับอนันต์ ผู้คนยืนแค
ไปเรียกแม่มา
นทั่วแดนมาไก แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียวผู้คนยิ่งเห็น นะครับ แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว
ท่านท่านเน้นและกล่าวเตือนไม่แท้เชื่อถ้าเห็นใครผิด พวกเราเองก็ต้องยอมรับเพราะเป็นสิทธิ์แต่เป็นสิทธิ์ที่รักไปหน่อย แต่อาจารย์รู้ไหม ที่เคยเตือนว่าเรา ดูเรา อยู่ทุกวัน อาจารย์รู้ไหม ถ้า
ถ้าทำไม่ควร
ที่ควรทัน นั่นเองพระเจ้าคนได้ดี อยากให้วันนี้ท่านได้เห็น และเข้าใจว่าท่านทำให้เราเปลี่ยนแปลง จากวันวานที่ท่านเรานั้นได้ทุ่มแรงจนเปลี่ยนแปลงสิทธิ์รันได้ดี
ผมดีใจมากที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่
โอ้
ถ้าผมไม่มีแม่ผมก็ได้ผมก็ไม่ได้เกิดมามาพบโลกมาพบโลกและธรรมชาติ กับผู้คนอื่นๆพบถึงรวมถึงหน้าแม่และหน้าพ่อ ผมอยากจะบอกว่าผมรักแม่ที่สุด
โอเค เก่งมากเก่งมาก
แม่อยู่ตรงนี้
อ่าพูดพูดให้แม่ดีใจหน่อย พูดให้แม่ดีใจหน่อยลูก
ดังๆเลยลูก โอ้สั้นๆนะคะ แต่ได้ใจความ
ผม <laughs> ผมรักแม่ครับ <laughs> บอกที่แม่ชื่ออะไรอะแม่ไม่ได้ยิน
เอาใหม่ โอ้
เออรักแม่ โอ้ค่ะ ขอบคุณคุณอาคุณปูอ่าอ๋อแม่มาอยู่อะไรนะ
ไหนเดือนอยู่ไหน
เดินนั่งอยู่นู่นน่ะ
เอานั่นแม่อยู่
เอาพูดสิพูดดัง ๆ ให้แม่ได้ยิน อีกฝ่ายรู้สึกแบบไหนเอาแล้วแม่ดูแลกันยังไงลูกพูดไปลูก
อ่าขอบคุณค่ะ รักแม่ไหม รักแล้วบอกให้แม่มาสถานทำบ่อยๆบอกเลย
รักรัก
ให้ยา
เออแม่ดูแลทุกครั้ง ดูแลตลอดเวลาเลย
อยากจะบอกวันนี้ว่า
รักแม่ที่สุดเลยว่างี้ดิ